ตอนนี้จูลี่อยู่ที่โครงการ Chollada Suvarnabhumi บ้านเดี่ยวจากแลนด์แอนด์เฮาส์สัมผัสบรรยากาศธรรมชาติ แถมรายล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียวและทะเลสาบกว้าง อยู่ใกล้ทางด่วน 2 สายหลักคือ ทางพิเศษบูรพาวิถี มอเตอร์เวย์กรุงเทพชลบุรี และห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิเพียง 5 กิโลเท่านั้นค่ะ โครงการเข้าออกด้วยระบบ Access Card มาพร้อมเจ้าหน้าที่ดูแลระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง เข้ามาด้านในถนนเมนหลักเขากว้างถึง 20 เมตร และถนนเมนรองกว้างถึง 16 เมตร ทำให้การเดินทางสะดวกปลอดภัย สิ่งอำนวยความสะดวกออกแบบมาเพื่อตอบสนองความต้องการของทุกคนในครอบครัว เริ่มจากอาคารคลับเฮาส์ที่มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ถูกออกแบบมาให้รับรองลูกบ้านจำนวนมาก ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ทางโครงการเนี่ยเขายังมีสวนสาธารณะขนาดใหญ่ที่ให้ลูกบ้านเนี่ยมาวิ่งออกกำลังกายในช่วงเช้า หรือจะเดินเล่นรับลมเย็นๆกับบรรยากาศที่เงียบสงบ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ lake ทะเลสาบขนาดใหญ่นะคะ ที่จะเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจ หรือจะใช้เวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งได้ตลอดทั้งช่วงวันเลยค่ะ และนี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งจุดพิเศษที่ทำให้โครงการนี้มีบรรยากาศคล้ายรีสอร์ทเลยค่ะ บ้านหลังนี้พิเศษมากๆ ด้านหน้าเนี่ยมองเห็นทะเลสาบขนาดใหญ่วิวดีที่สุดในโครงการไทยเนี่ยจะเป็นไทยพิเศษนะคะ ฟังก์ชันของเขาเนี่ยจะเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ แล้วก็ตัวกระเบื้องตรงนี้นะคะ เราปูใหม่โดยใช้เป็นโทนสีเทาให้เข้าธีมกับตัวบ้านนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ เริ่มกันที่ทางเข้าบ้านนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาออกแบบฟังก์ชันมาให้มีทางเข้าเนี่ย2ทางก็คือด้านหน้าบ้านแล้วก็จะมีทางลงจอดเดี๋ยวจูลี่เนี่ยจะพาเข้าทางด้านหน้านะคะ เข้ามาด้านในเนี่ยโซนแรกที่เราจะเจอเนี่ยจะเป็นโซน living area นะคะทุกคนซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาออกแบบมาให้มีกระจกรอบบ้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้บ้านดูโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็พร้อมรับแสงจากธรรมชาติอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าบ้านจะร้อนนะคะ เพราะว่าตัวบ้านของเราเนี่ยหันหน้ารับลมจากทะเลสาบเพราะฉะนั้นเนี่ยเย็นสบายตลอดทั้งวันถัดมาโซนนี้ที่มัน connect กันเนี่ยมันก็จะเป็นบริเวณของ dining room นะคะ ตรงนี้พื้นที่เนี่ยกว้างพอสมควรเลยที่จะรองรับโต๊ะรับประทานอาหารขนาดใหญ่และหลายที่นั่งค่ะ ด้านข้างเขาจะมีประตูกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะคะ ซึ่งสามารถเปิดออกไปด้านนอกได้ แล้วก็จะมีเฉลียงเล็กๆ ด้านนอกนั่นเองค่ะ เดินเลยออกมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้ ก็คือพื้นที่กว้างมาก เขาก็จะมีพื้นที่สำหรับเป็นโซนห้องครัวนะคะ ตรงนี้สามารถทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์หรือว่าจะทำเป็น island ก็ได้นะคะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์แต่ละครอบครัวเลยค่ะเท้าความก่อนว่าห้องครัวก่อน renovate เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ และหลัง renovate หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ บริเวณห้องครัวนะคะ ก็จะหมดห่วงเรื่องกลิ่นเลยที่จะไปรบกวนผู้อยู่อาศัยในบริเวณโซนอื่นๆ เพราะว่าเขามีการแบ่งประตูกระจกกั้นอย่างชัดเจนนะคะ ภายในห้องครัวเนี่ยเขาก็ยังมีหน้าต่างตรงนี้นะคะ ที่ช่วยระบายอากาศได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะเคาน์เตอร์ครัวปูกระเบื้องให้ใหม่นะคะ ใช้เป็นกระเบื้องลายหินอ่อน พร้อมทั้งติดตั้งซิงค์น้ำที่เดินระบบประปาไว้ให้เรียบร้อยเช่นเคยค่ะ มาทางด้านนี้อีกนิดนึง ตรงเนี้ยเขาก็จะมีประตูเชื่อมต่อไปยังลานซักล้างหลังบ้านนะคะ ซึ่งลานซักล้างเนี่ยเราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนซึ่งใช้เป็นกระเบื้องสีเทาลายหินอ่อน เพื่อให้มันเข้ากับตัวบ้านนั่นเองค่ะ ก่อนที่จะไปดูห้องน้ำนะคะจูลี่อยากให้มาดูมุมตรงนี้นิดนึง เขาจะมีมุมเล็กๆ พักผ่อนอยู่ในโซนหน้าบ้านนะคะ จะทำเป็นห้องนั่งเล่น ห้องทำงาน หรือว่าจะเป็นมุมทำการบ้านของเด็กๆก็ได้ค่ะ และบริเวณห้องน้ำกระเบื้องเนี่ยปูให้ใหม่ทั้งหมดนะคะ เป็นกระเบื้องลายหินอ่อน แล้วก็สุขภัณฑ์ เราไม่ลืมที่จะเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ก็สุขภัณฑ์ภายในห้องน้ำนี้ก็เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเช่นกันค่ะ ตัวบันไดนะคะเขาก็ได้มีการขัดไม้ทำสีธรรมชาติค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีตรงชานพักเนี่ยจะมีหน้าต่างขนาดใหญ่ที่คอยเปิดรับแสงจะทำให้ตรงเนี้ยไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็บันไดกว้างเลยเดินขึ้นเดินลงได้แบบสบายๆเลยค่ะ และมาดูฟังก์ชันบนชั้น 2 กันนะคะ เริ่มที่พื้นเนี่ยเราใช้เป็นพื้น SPC นะคะ เพื่อให้ลายเนี่ยมันมีความธรรมชาติ แล้วก็ลิงก์ไปกับตัวบ้านค่ะ อย่างเช่นสีประตูแล้วก็สีบันไดนะคะ ก็จะเป็นในโทนเดียวกันค่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูห้อง Master Bedroom กันค่ะ นี่นะคะห้อง Master Bedroom จะเห็นได้ว่าเขาจะมีขนาด 22 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งภายในห้องเนี่ยกว้างพอสมควรเลย ด้านหน้ามีประตูกระจกนะคะ ที่สามารถเปิดรับลมได้ค่ะ แล้วก็เราสามารถมองเห็นวิวทะเลสาบได้แบบนี้เลยนะคะ จะบอกว่าวิวดีมากๆ แล้วก็ตรงนี้โซนนี้เขาก็มีพื้นที่ไว้สำหรับทำ walk-in closet นะคะ ทุกคนก็จะอยู่ติดกับห้องน้ำเลย ซึ่งห้องน้ำ Master Bedroom เนี่ยเขาก็คือจะใช้เป็นในโทนเดียวกันทั้งหมดนะคะ แต่ว่าความพิเศษอยู่ตรงนี้ค่ะ ความพิเศษของห้องน้ำ Master Bedroom เนี่ยเราได้ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นไว้แล้ว รวมไปถึง Rain Shower ค่ะ และยังไม่พอยังมีประตูกระจกตรงนี้ สามารถเปิดออกไปได้นะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ และห้องนอนที่2เนี่ยเขาจะมีขนาดอยู่ที่ 18 ตารางเมตรนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าเขาจะอยู่ในโซนหน้าบ้านเช่นกัน ได้วิวสวยๆ เหมือนห้อง Master Bedroom เลยค่ะ วิวเนี่ยดีมากแล้วก็เปิดหน้าต่างรับแสงรับบรรยากาศแบบฟินสุดๆ ไปเลยค่ะ มาต่อกันที่ห้องสุดท้ายของวันนี้นะคะ ห้องเนี้ยเขาจะมีขนาดอยู่ที่ 12 ตารางเมตรค่ะ จะอยู่ในโซนหลังบ้านนะคะ ก็จะได้ความสงบไปเต็มๆเลยค่ะ ส่วนพื้นที่เนี่ยก็เพียงพอต่อการจัดวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ หรือว่าใครเนี่ยจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานก็ได้เช่นกันค่ะ และนี่คือห้องน้ำของบริเวณชั้น 2 นะคะ เป็นห้องน้ำกลางจะอยู่ระหว่างห้อง Master Bedroom แล้วก็ห้องนอนที่ 3 จะอยู่ในโซนหลังบ้านนะทุกคน รีโนเวทมาในธีมเดียวกันนะคะ จะเป็นคุมโทนบ้านสุขภัณฑ์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเช่นกัน โดยใช้ของ American Standard นะคะ แล้วก็บริเวณภายในห้องน้ำเนี่ยขนาดกว้างพอสมควรเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปตอบโจทย์มากๆค่ะ และเรามีบ้านในนี้อีกหนึ่งหลังนะคะ นั่นก็คือหลังนี้นั่นเองค่ะ แต่ว่าขอเล่านิดนึงนะคะ ว่าหลังนี้เป็นบริการจองแต่งของทางเรานะคะ ก็คือทางลูกค้าเนี่ยมาฝากบ้านให้เรารีโนเวทให้แล้วก็มาฝากขายกับทางเรา ซึ่งติดจองไปที่เรียบร้อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการ Chollada Suvarnabhumi ทำเลดีเดินทางเข้าออกสะดวกบรรยากาศภายในโครงการเนี่ยมาพร้อมทะเลสาบขนาดใหญ่นะคะ บอกได้เลยว่าวิวดีที่สุดภายในโครงการค่ะ และต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยติดตามได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้จูลี่ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ Capital Asset บ้านที่ใช่ตรงใจคุณ